สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู patch 14.8 ว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับสำหรับข้อมูลเนี่ยผมเอามาจากช่องของ m o d o c นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน คำอธิบายใต้คลิปสำหรับคนที่อยากจะไปตามนะครับผม บอกเลยว่า patch 14.8 นี่คือปรับเยอะมาก reroll โดน nerf จะได้ไปต่อไหม ต้องดูเนาะแล้วก็ buff ตัว 4 บาท 5 บาท ตัว 3 บาทโดน nerf ตัว 2 บาท บาท 2 บาทโดน buff แล้วก็มีปรับนู่นปรับนี่เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ปรับของ patch นี้ก็คืออีตัว player damage นะครับ ซึ่ง player damage เนี่ยก็คือ damage ที่เราจะโดนเวลาเราแพ้ fight ไออันเนี้ยผมเคยหาข้อมูลเหมือนกันสงสัยว่ามันคำนวณยังไงเวลาเราแบบเหลือเลือดเท่าไหร่แล้วเราโดนตีเนี่ยเราต้องฆ่าเขากี่ตัวเพื่อให้เราโดน damage เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง patch นี้มันมีการปรับแล้วมันก็ทำให้แบบว่าผมได้รู้ว่า โอเคนะมันคิดอย่างนี้นะ ก็แต่ก่อนเนี่ยมันจะคิดอย่างนี้ครับ แชมเปี้ยนเนี่ย เวลาสู้ชนะแล้วเหลืออยู่ในสนามเนี่ยเขาจะคิด 3 ตัวแรกเนี่ยตัวละ2 damage แล้วตัวที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยจะเหลือ1 damage แต่ว่าตอนนี้ปรับใหม่เป็นทุกตัวเนี่ย1 damage หมดแหละ ถ้าเหลือ 5 ตัวก็โดนแค่5 damage นะครับ แล้วไอ้ damage ตรงเนี้ยมันจะเอาไปบวกกับ stage damage นะครับ stage damage ก็คือ stage 1 stage 2 stage 3 stage 4อะไรเงี้ย ตัวเลขก็จะตามนี้ ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้อ่ะสมมุติว่าเราแพ้แล้วเขาเหลือแชมเปี้ยน 5 ตัวใช่ไหม ใน stage ที่ 3 เราก็จะโดน5 damage บวกกับ5 damage ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติว่าเราแพ้ 5 ตัวใน stage ที่ 3 เราจะโดน 2 2 2 1 1 ก็คือ 8 ใช่ไหมบวกกับ 3 เป็น 11 โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ nerf damage ลง ก็คือถ้าสมมุติว่าเราแพ้แบบเขาเหลือตัวเยอะอย่างเงี้ยเราจะโดนเบาลง แต่ถ้าเหลือตัวไม่เยอะอย่างเงี้ยอาจจะโดนพอๆกัน ตัวต่อไปที่ปรับก็คือตัว streak นะครับ ตัว streak ก็คือเวลาเราแพ้หรือชนะติดต่อกันเนี่ยเราจะได้ทองใช่ไหม ปกติมันต้อง 3 รอบนะ สมมติชนะติดกัน 3 รอบก็จะได้ 1 ทองอะไรเงี้ย ตอนนี้ปรับลงมาเหลือ 2 รอบ แล้วก็ shop เนี่ยมีการปรับ rate ตอนเลเวล7เนี่ย ทำให้เจอตัวเวล3ก็คือตัว 3 บาทเนี่ย น้อยลง เพราะว่า comp reroll แบบพวกโยเนะโวลีแบร์อะไรอย่างเงี้ย ตัวเก่งๆที่อยู่เวล3ที่เป็น meta ตอนนี้เขาไม่อยากจะปรับ nerf ความสามารถของตัวแชมเปี้ยนเขาก็เลยเลือกที่จะทำให้มัน มีโอกาสได้ 3 ดาวยากมากขึ้น โดยการปรับโอกาสในการเจอ แล้วก็ไปเพิ่มตัว 1 บาท 2 บาทแทนนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น trait เนี่ยก็มีการปรับหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โดนกันหลายเผ่าเลย อย่างอันแรกเลยคือ Dragon Lord Dragon Lord เนี่ยโดนปรับ damage ตอน 3 ตัวกับ 4 ตัวลงมา จากปกติ 12 18 ใช่ไหม ตอนนี้เหลือ 10 กับ 15 ส่วน Exalted เนี่ยโดน buff มา เพราะว่าจริงๆ Exalted ในแต่ละเกมมันเล่นยากนะ เพราะว่าตัวมัน random ใช่ไหม โอกาสที่จะได้เล่นแบบ มันยากอะแล้วพอมันได้มามันก็อาจจะแบบรู้สึก ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยปรับเพิ่มมา กลายเป็น base damage 5%แล้วก็โบนัสถ้าเกิดว่ามี 3 ตัวเนี่ยไม่เปลี่ยน แต่ถ้ามี 5 ตัวเนี่ย เพิ่มจากเวลละ 2.5%เป็นเวลละ 3% ต่อไปก็จะเป็น Fated Fated เนี่ยมันก็ถือว่ายังเป็น meta อยู่ไหมก็ได้นะ คือถ้าเรามี 7 Fated แล้วเรามีเซตลิงก์กับเทรดอย่างเงี้ย คือแบบยังไงก็top 4อ่ะ เพราะว่า Omnivamp ของเซตเนี่ย 15%ใช่ไหม ถ้า Fated 7 ตัวเนี่ย มันได้ทั้งหมด 300%ก็คือ 45 ได้ดูดเลือด 45%อ่ะ ก็โดน nerf ลงไปเหลือ 12%ก็ 300%ก็คือเท่าไหร่ 36%นะดูดเลือดก็จาก 45%เหลือ 36%สำหรับ 7 Fated นะครับ แล้วก็ซินด้าเนี่ย buff มันนิดนึง จากปกติถ้า 7 Fated ก็ 30%ใช่ไหมทำ damage มากขึ้น ตอนนี้ก็เป็น 33%ก็เอามาชดกับ Omnivamp ที่หายไปละมั้ง อาจจะได้เห็นลิงก์ระหว่างเซตกับซินด้ามากขึ้น แล้วก็ Fortune เนี่ย ตอนนี้ 5 Fortune เนี่ย ปรับ heal ลงมาจาก 3 เหลือแค่ 2 ตัวต่อไปก็จะเป็น Heavenly Heavenly เนี่ย เปลี่ยนแค่แบบ 7 Heavenly 7 Heavenly มันก็ยากนะ ตอนแรกได้ 240 ลดลงไปเหลือ 225 ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ เพราะว่าโอกาสได้ 7 Heavenly มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วไง มันต้องใช้ Emblem ใช่ไหม Story Weaver ปรับนิดเดียวก็คือปรับ ตอนขั้นแรกที่ลง 3 Story Weaver แล้วจะได้เคลอะเคลก็คือ damage ลดลงจาก 18%เหลือ 15% AP แล้วก็ skill เนี่ยก็จะลดจาก 140 เหลือ 125%แทน แต่ว่าโดยรวมอะ Story Weaver ไม่ได้อ่อนลง เพราะว่าไอแชมป์ Story Weaver อะโดน buff เดี๋ยวพูดถึงกัน ต่อไปก็จะเป็น Ink Shadow นะครับ Ink Shadow เนี่ย patch ที่แล้ว buff มาใช่ไหม buff ทุกอันเลย patch นี้ก็ดูตัวเลขแล้วแบบโกงไป เปอร์เซ็นต์ชนะเยอะไปก็เลย nerf ลงมา Bombardment ลดลงไปเหลือ 60%จาก 65 Protection ได้โล่ 40% จาก 50 แล้วก็ Toxin Damage จาก 44 ลงไปเหลือ 33 เหมือนจะเท่าเดิมก่อนที่จะปรับขึ้นมามั้ง Tattoo of Vitality นี่เหมือนผลงานไม่ดีก็เลย เพิ่มเลือดมาจาก 250 เป็น 350 ส่วน Porcelain นี่เหมือนจะ nerf แค่ 6 Porcelain ไหม ซึ่งผมไม่เคยเล่น 6 Porcelain ผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหน ลด Attack Speed ลงมาจาก 125 เหลือ 101 แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจาก 60%เหลือ 50%ใช่ไหม ส่วน Umbral Umbral นี่มี buff 6 Umbral แล้วก็ 9 Umbral ขึ้นมาใช่ไหม เพราะว่าผลงานน่าจะไม่เป็นที่พึงพอใจ ตัว 6 Umble buff ขึ้นมาจาก 18 เป็น 20%ก็คือถ้าเลือดเหลือต่ำกว่า 20%คือทีเดียวตาย ส่วน 9 Umble เป็น 45%จาก 40% 45 นี่เยอะนะ ครึ่งหลอดอ่ะ เออ ครึ่งหลอดตายอะไรประมาณนี้ Umble 9 น่าจะแบบโหดเหี้ยมมาก แต่คือมันทำยากไง มันทำยากถ้ามันทำได้มันก็ควรจะต้องเก่งถูกไหม อ่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นไอเทม ไอเทมเนี่ย เริ่มแรกก็คือ Giant Slayer โดน nerf จากต้องตีตัวเลือด 1,600 เนี่ย ไปเป็นตีตัวเลือด 1,750 เป็นอย่างน้อย ก็คือ max เลือดของเป้าหมายต้องเกิน 1,750 มันถึงจะได้ความสามารถพิเศษของ Giant Slayer แล้วก็ Demon Slayer ก็คือเวอร์ชันอัปเกรดของ Giant Slayer ใช่ไหม ก็โดนปรับเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้ถือว่า nerf เพราะว่าเดี๋ยวเขาไป buff เลือดไอตัวแบบ 4 บาท 5 บาทอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวแบบบาท 2 บาทก็ได้ buff เลือดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่เพิ่มตรงนี้ ไอ้ Giant Slayer น่าจะโกง ก็เลยแบบต้องมาเพิ่มตรงนี้ก่อนมั้งต่อไปเป็น Titan Resolve ตัวนี้โดน nerf โดน nerf แบบ nerf เลย เพราะว่า Volibear ใช้ใช่ไหม แล้วก็โยเนะใช้ ตัวเนี้ย AP stack ปกติเนี่ยได้ stack ละ2ลดไปเหลือ 1 ไอ้ไททันเนี่ยมัน stack เต็ม 25 ใช่ไหม เท่ากับว่าถ้า stack เต็มเราจะได้ AP เพิ่มมา 50 ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 25 ส่วน Titan Bound ก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดใช่ไหมลดจาก 3 ไปเหลือ 2 Volibear กับโยเนะเนี่ยน่าจะผลงานน่าจะ drop ลง เพราะว่าโดน nerf ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วย มาถึง Augment Augment นี่ก็ปรับพอสมควร Boiling Point เนี่ยโดน nerf หนักมาก คือจาก 5 ไป 3 เนี่ยมันดูไม่เยอะนะ แต่ตบ 2 ครั้งเนี่ย แทนที่จะได้ 10 ตบ 2 ครั้งได้ 6 ตบ 3 ครั้งได้แค่ 9 ยังไม่เต็มเลยนะ ต้องตบ 4 ครั้งอะเท่ากับว่าโดนแบบ nerf ไปครึ่งหนึ่งอะเออ Boiling Point น่าจะไม่เห็นแล้ว comp นี้น่าจะ bye bye Call to Adventure นี่ก็คือจะไม่เจอใน stage 3-2 แล้ว Everything Must Go ก็อย่างที่รู้ๆกันคือ Augment นี้โกงใช่ไหมโดนเอาออกไปเรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความดีใจกับทุกคนที่รอให้มันโดนเอาออกอยู่นะครับ Fine Vintage Fine Vintage นี่ต้องใช้เวลาเพิ่มจาก 3 turn เป็น 4 turn ถึงจะ transform item ได้ แล้วก็จะไม่ได้กับ Pandora Item แล้ว หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเลือก Fine Vintage เราจะไม่เจอ Augment ที่เป็น Pandora เลย ถ้าเลือก Pandora มาแล้วเราก็จะไม่เจอ Fine Vintage แต่ว่าการปรับจาก 3 turn ไป 4 turn เนี่ยผมว่าแตก Fine Vintage ไม่มีคนเล่น Boiling Point ไม่มีคนเล่น raid boss จะไม่ได้ที่ stage 2-1 แล้ว จะเริ่มไปเจอก็คือ 3-2 แทน Big Grab Bag เนี่ยจะไม่ให้ของชิ้นเดียวกัน 3 ชิ้น บางคนแบบเคยได้ไหมแบบได้หมัด3อันอย่างเงี้ยก็ดีไปใช่ไหมบางคนได้แบบว่ากันเวท3อันอะไรเงี้ยผ้าคลุม3อันเลยเศร้าๆไป Golden Remover ตัวนี้ไม่ได้ปรับอะไรแค่แบบเพิ่มเทคเข้าไปเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย Encounter มีปรับแค่อันเดียวก็คือมอร์กาน่า มอร์กาน่าเนี่ยมันจะมีให้เลือก ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น ถ้าเราซื้อตัว 2 บาทตัวถัดไปเนี่ยมันจะได้อัปเกรดใช่ไหม หรือว่าเลือกทอง คนส่วนใหญ่อะถ้าเจอ Encounter เนี้ยก็จะเลือกทองกันหมดเลย เพราะว่ามันไม่มีใครอยากได้ไอตัว 2 บาทอัปเกรดอะ เออเขาก็เลย nerf ทองที่ได้ลง ทำให้แบบว่าอาจจะมีคนอยากได้ 2 บาทอัปเกรดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่า 7 บาทมันก็ยังเยอะกว่า 2 บาทอัปเกรดใช่ไหมล่ะ เออ ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ต่อให้ทองลดแล้วคนก็ยังน่าจะเอา 7 บาทอยู่ ทีนี้มาถึงแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเนี่ยปรับเยอะมาก ไอ้พวก Story Weaver ที่บอกไปตอนแรกเนี่ย ก็คือได้ buff มา เพราะว่าเขาไป nerf เคลใช่ไหม เขาก็เลยมา buff ตัวละครที่เป็นแบบ เนี่ย กาเลนริเวนแล้วก็ไซร่าเนี่ยได้ buff กาเลนได้เกราะเยอะขึ้นริเวน heal เยอะขึ้น ได้ attack มากขึ้น ไซร่าก็ skill แรงขึ้น แล้วก็ต้นไม้ที่ไซร่า summon มาก็ตีเร็วขึ้น ไม่ใช่ตีเร็วขึ้นเดี๋ยวการเคลื่อนที่ของไอ้ที่ต้นไม้มันปล่อยอะเออเร็วขึ้น ก็คือจากจุดที่มันปล่อยจนถึงเป้าหมายอะเร็วขึ้น ไม่ได้ตีเร็วขึ้น ตีเท่าเดิม แต่ว่าเวลาตีเนี่ยมันพุ่งไปเร็วขึ้น ส่วนนาเนี่ย buff จาก 2% ไป 4%ใช่ไหม AP to AD conversion แล้ว stack เนี่ยลดลงจาก max stack 50 เหลือ max stack 25 โดยรวมแล้วอ่ะไม่ได้ปรับอะไรคือได้ AD เท่าเดิม แต่ว่ามันทำให้ได้เร็วขึ้น เพราะว่า stack มันลดลงไปเหลือแค่ 25 เราเก็บแค่ครึ่งเดียว แล้วเราก็ได้ max stack เลยอะไรเงี้ย จากปกติที่ต้องเก็บ 50 ใช่ไหม ส่วนเซนนะก็เป็น meta โดน nerf ไปนะครับโกดลี่ก็โดน nerf AD ต้นไป โดน nerf skill ใช่ไหมความแรงลดลง แล้วก็ AP ที่ใช้ก็ลดลง แต่ว่า buff มันจะไม่สามารถยิงมิดได้แล้วเออปกติเวลาแบบเซนนะกำลังยิงยิงอยู่แล้วมันกำลังจะ skill อย่างเงี้ย แล้วเป้าหมายตายอย่างเงี้ยเซนนะมันจะแบบ เหมือน skill ศพอ่ะ เออตอนนี้มันจะไม่ skill ศพแล้วเออมันจะเปลี่ยนเป้าให้อัตโนมัติ ทีนี้มาถึง เคียน่าเคียน่านี่ได้ buff เน้นๆ ก็คือเพิ่ม Attack Speed มาจาก 0.75 เป็น 0.8 ส่วนทีโมก็ได้ buff ที่เหมือนจะไม่ buff เพราะว่าถ้าไม่ได้ 3 ดาวก็ไม่มีผลอะไร แล้วใครเล่นชีโม3ดาวก็ไม่มีถูกไหม <laughs> เออเหมือนชีโมแบบไม่ได้ buff อะไรแล้วกัน เออ ข้ามไป ต่อไปก็เป็นอารูนอารูนนี่ได้ buff spell มา ก็พอสมควรนะ เออ คือ 360 ไป 380 570 คือคนมันไม่ค่อยเล่นใช่ไหม เออเขา buff มาเพื่อแบบล่อซื้ออะ น่าจะได้เห็นอารูน reroll เกิดขึ้นใน patch หน้าเป็นไปได้ โยเนะก็โดนลด Attack Speed จาก 0.9 เหลือ 0.85 เพราะว่าผลงานดีไปใช่ไหม ไอตัววอลลีแบร์ก็โดนปรับ max mana ก็ ตีแบบรอบแรกอะเท่าเดิม แต่ว่ารอบต่อๆไปอะต้องตีมากขึ้นอีกหนึ่งครั้ง ถึงจะได้ใช้ skill ก็อาจจะทำให้จังหวะ heal มันหายไป น่าจะตายง่ายขึ้น ส่วนแอนนี่ buff เลือดมา 200 เลือดเลือดอันนี้คือเลือดแบบ base นะ ถ้าเกิดว่าทำเป็น 2 ดาวอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะคูณไปอีกทำเป็น 3 ดาวก็คูณไปอีกอะไรเงี้ย อย่างแอดก็ได้ buff มา 200 ใช่ไหมส่วนใหญ่ตัว 4 บาทเนี่ยจะได้รับ ส่วนใหญ่ตัว 4 บาทเนี่ยจะได้ buff เลือด 200 แทบจะทุกตัวเลย ส่วน mana แอดก็ได้ buff ใช่ไหม โดน max mana โดนลดเหลือ 90 แล้วก็เริ่มมาได้ mana จาก 25 เป็น 30 เท่ากับว่าเริ่มมายิง 6 ทีก็ skill ได้เลย ต่อไปเป็นกาลิโอกาลิโอนี่เขาบอกว่ามันถึกอยู่แล้วก็เลยเพิ่มมาให้แค่100เดียว ไคสะได้เพิ่มมา 200 ซึ่งไคสะเป็น meta ใช่ไหม แต่ว่าก็กลัวว่าจะเก่งไปก็เลย buff กลัวว่าจะเก่งไปก็เลย nerf attack speed ลงจาก 0.85 เหลือ 0.8 เคนก็ได้ 200 ลีซินได้ 250 แล้วก็ AD ลีซินเพิ่มมาอีก 75 อ่ะ สำหรับคนที่ได้ลีซิน 3 ดาวเนี่ย ตอนนี้ลีซิน 3 ดาวอาจจะไม่กีกี้แล้ว ต้องไปดูกันว่ายังไง แล้วก็ลีเลียได้ buff เลือด 200 ได้ buff spell แล้วก็ได้ buff อีลูกเล็กๆ ที่ออกมาจาก spell ใช่ไหม รวมๆก็ลิเลียกับลีซินก็น่าจะแบบว่าถ้า 3 ดาวได้ก็คงเก่งแล้วมั้ง ทีนี้มาถึงตัว 5 บาท 5 บาทนี่ก็ได้ buff เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้า buff 4 บาทแล้วไม่ buff 5 บาทเนี่ยเลือด 5 บาทมันจะน้อยกว่า 4 บาท แล้วมันก็จะแปลกๆ ก็เลย buff มาอย่างละ100อาเซีย100เว้ย100ลิซันด้าได้ไป 200ราคาได้มา100ซายาได้มา 50 <laughs> ทำไมซายาได้ 50 ส่วนอีเลเลียไม่ได้ นอกจากจะไม่ได้เลือดแล้วอีลิเลียโดน nerf อีกต่างหากอีลิเลียนี่เขาบอกว่า auto attack เนี่ย ตอนนี้มันจะตีตัวที่อยู่ใกล้อีเลเลียแทน ปกติอีเลียมันจะแบบชิ่งไปตัวหลังใช่ไหม แล้วก็วนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันจะไม่ชิ่งไปตัวหลังแหละ มันจะตีตัวข้างหน้าแล้วมันก็จะวนแค่ตัวที่อยู่ใกล้ๆอีเลเลียสี่เป้าหมาย มันก็จะทำให้มันเก็บแผงหลังยากขึ้น ซึ่งปกติอีเลเลียเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่ะผมว่า patch ที่แล้วคนก็ไม่ค่อยเล่นกันนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้คือ damage มันช้ากว่าเว้ยอ่ะ ถ้าเล่นอีเลียเล่นเว้ยดีกว่าใช่ไหม เว้ยตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยแผงหลังแตก ทีนี้เซตก็ได้100อูเดียก็ได้100นะ ตามนี้5บาทก็ได้ buff ตามนี้ รวมๆก็รู้สึกว่าโอเคนะ ชอบที่ปรับระบบไอ้ player damage เนี่ย เพราะว่าผมจะได้รู้ว่ามันคิดยังไงเราจะได้คำนวณได้ว่าturn นี้เราจะโดนเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่ามันคิดยังไง แล้วก็ไม่รู้จะไปเชื่อตรงไหนดีไงไปหาตรงไหนก็บอกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย พอมาแผ่นนี้มีอธิบาย เพราะว่ามีการปรับก็เลยโอเค ดีมาก แล้วก็ everything must go โดนเอาออกใช่ไหม ไอ้พวก meta ก็กำลังจะเปลี่ยนยังไง meta ก็ต้องเปลี่ยน ไอ้พวกตัวที่เป็น meta อยู่ตอนนี้น่าจะได้เห็นน้อยลง แล้วก็น่าจะเห็นตัวใหม่เพิ่มขึ้น ยังไงเดี๋ยวรอวันพุธนี้นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าแบบชอบแบบนี้กัน ถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะได้เอามาแชร์ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จนกว่าจะพบกันใหม่ดูแลสุขภาพนะครับทุกคน